ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราก็มากันแบบหน้าสดทุกคนเห็นรูปปกกันแล้วว่าจะทำอะไร วันนี้ก็จะมารีวิว cushion นั่นเอง ใครเอ่ยเป็นคนชอบ cushion ยกมือขึ้นนะคะ ปาล์มก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบ cushion นะคะ แล้วจริงๆ cushion ตัวนี้เนี่ยเคยได้มีการเหมือนมัดรวมรีวิวไปแล้วนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยดูเราก็เลยจะมารีวิวแยก เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาปาล์มใช้แล้วปาล์มรู้สึกว่าเออฉันชอบเหลือเกินนะคะ นั่นก็คืออันนี้เลยค่ะชวิง อันนี้คือ cushion จากแบรนด์ jomeel ค่ะ cushion บี บี Cream นั่นเองค่ะ เจ โอ สิบสี่ อันนี้เป็นรหัสของเขาหรือว่าเป็นสีอันนี้ไม่แน่ใจนะ ซึ่งกล่องของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมี refill ให้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคือตลับของเขาซึ่งแบบ สวยมากทุกคนเป็นแบบเพชรเพชรมีความสวยงามอันนี้ปั๊มซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สวยไหมสวยสุดๆเลย ดูเรียบหรู ดูหรู ดูแพง ดูแบบห้าหกร้อย เจ็ดแปดร้อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ cushion แบรนด์จีนนี่เราเจอกันบ่อยนะ ก็คิดว่าเจอกันบ่อยนะ แต่ว่าเราจะเจอพวกเอ่อรองพื้นหรือว่าลิปสติกของแบรนด์จีนเนี่ยเยอะกว่า cushion ก็มีบ้างประปรายอะเปิดขึ้นมานะคะ เปิดน้องเข้ามาก็จะเจอกับกระจกที่เป็นกระจกที่ใช้ได้จริงไม่ได้ขยายอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คือแบบว่าค่อนข้างส่องได้ดี แล้วก็มีตัวฟองน้ำ cushion นะคะ ซึ่งปั๊มชอบมาก มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีดำแบบนี้ ซึ่งมันไม่ดูเลอะเทอะ มันเป็นความแบบหลอกตัวเองว่าไม่ดูเลอะเทอะอะไรเลยนะคะอ่าด้านในก็นี่เขาจะปั๊มเป็นความกุหลาบนะคะ กุหลาบแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูมัดรวมรีวิวอันนู้นเมื่อประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวแยกเผื่อแบบบางคนแบบว่าเออไม่ชอบมัดรวมอะไรก็ชอบเป็นรีวิวแบบแยกๆก็มาแยกให้ดูกันเลยดีกว่านะคะอ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆเป็นอัตโนมือ ไม่ใช่อัตโนมือรอบนี้จะเป็นอัตโนเลื่อน คือเพราะว่าใช้เก้าอี้เลื่อน <laughs> เข้ามาที่หน้าจอนะคะเรายังใช้ Samsung เอส สิบ ในการอัดคลิปอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าโทรศัพท์อะใช้ได้ทุกอย่าง คือปัจจุบันเนี่ยผมใช้โทรศัพท์ เอส สิบ ทำทุกอย่างเลยทำงานออกแบบเอยตัดคลิปเอยถ่ายรูปทุกอย่างมันแบบ สองหมื่น นี่มันคุ้มมากตอนนั้นที่ซื้อมาอ่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะลงให้ดูเลยนะคะปั๊มจะปั๊มออกมาอันนี้น่าจะใกล้หมดแล้วเพราะว่าปั๊มก็ใช้บ่อยนะคะ หน้าปั๊มจะมีกระนะคะ จะเป็นความกระแดะของตัวเองค่ะไม่ใช่แล้วก็ริ้วรอยใต้ตาที่หนักหน่วงมากนะคะใช้ eye cream ยังไงมันก็หายากอะนะคะ เพราะว่ามันมันเป็นตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วอะเป็นคนหน้าแก่แต่เด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตานะคะ หลักๆก็จะมีพวกรอยกระแล้วก็รอยแดงหน่อยๆซึ่งไม่ได้เยอะมากนะคะอ่ะลงเลยปั๊มลงข้าง กูขวามือซ้ายมืออะไรซ้ายมืออยู่นี่ขวามือนะคะเนี่ยสีมันดีมากคือปั๊มไม่แน่ใจว่าตอนที่รีวิวไปครั้งที่แล้วเนี่ยปั๊มพูดว่าอะไรบ้างคะเพราะว่าพื้นผิวแต่ละบางทีเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ละกาลเวลาเนาะมันไม่เหมือนกันแล้วดูดิสีดีมากคือตอนแรกปั๊มรู้สึกว่าเออตอนแรกมันขาวหรือเปล่าวะตอนปาล์มที่ปั๊มลงไปเหมือนแบบรีวิวไปครั้งแรกอะแต่ว่าปัจจุบันนี้คือแบบเพราะว่าสีดีเลยนะเพราะว่าเนี่ยมันสีขาวกว่าผิวเอ่อสว่าง bright กว่าผิวนิดหน่อยไม่ได้เยอะแล้วก็ คือปกปิดดีอะเป็นความแบบเป็นความเป็นความแบบผิวผิวที่มีความฉ่ำๆหน่อยแต่เป็นฉ่ำที่สักพักจะเซ็ตตัวเป็น matte งงไหมงง แล้วคือแบบเนี่ยอีพับเนี่ยอีพับว่าอย่าไปเรียกเขาคุณพับเนี่ยนะเขาก็มีความแบบดีไม่กินรองพื้นไม่กิน บี บี ครีมเข้าไปนะคะอันนี้ cushion เขาจะเป็น บี บี ครีมมันก็จะไม่แน่นเท่าแบบรองพื้นอะเนาะแต่ว่าเนี่ยเป็นการปกปิดที่แบบดีดีมากคือแบบพอกลับคือแบบไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางใหม่ๆใช่ไหมช่วงที่ผ่านมาแล้วปั๊มก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอินเครื่องสำอางนะไปกินอินของกิน <laughs> ก็จะแบบว่านะ ก็เนี่ยพอกลับมาใช้แล้วก็อุ๊ยชอบจังเลยเนี่ย เธอเป็นผิวสวยมากแล้วดูดิเกลี่ยไปไม่เป็นคราบเลยผิวสวยมากผิวสวยดีๆแล้วก็มันจะเป็นความเหมือน matte matte หน่อยๆซึ่งแบบอ่ะ before ที่แบบเออยังมีความแบบกระดำกระด่างแล้ว after ที่แบบเป็นงานผิวที่เออดีขึ้นมาแล้วก็สีอาจจะดูขาวไปสักนิดนึงแต่ว่าสักพักเนี่ยน้องเขาจะมีการกลืนตัวนะคะแล้วเขามาว่าพี่ปากแดงอ่ะใช้ลิปอะไรเออเป็นลิปมันโนโวที่เป็นกระปุกกลมๆที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็ อะไรล่ะลูก โอ๊ยน้ำเค็งอย่าปีนนะเป็นลูกปีนหน้าต่างแล้วจ้ะซนมากคือแบบแมวเด็กอะเนาะกำลังซนเลยตัวขาวๆนะคะชื่อน้องน้ำขิงก็ซนมากซนแบบ ซนที่กัดทุกอย่างพังเลี้ยงแมวนี่คือถ้าเป็นทาสมันแล้วรอบนึงเราจะเป็นทาสไปตลอดชีวิตเลยนะ อ่าเมาเมาไปก็เฮ้ยนะมีความเรียบเนียนเฮ้ยเห็นป่ะทุกคนคือขนาดที่เราเมาเมาไปอ่ะลงแบบไม่ได้ตั้งใจลงแบบมัวมัวซัวๆตัวตัวแต่ผิวสวยว่ะมันจะเป็นความแบบ มีความแอบ matte matte หน่อยๆคือตอนแรกที่เราใช้เรารู้สึกว่าตอนแรกมันดูเป็นงานฉ่ำเนาะแต่ทำไมพอมานะตอนเนี้ยมันกลายเป็นความเหมือน semi matte ถามว่ามันยังมีความฉ่ำนิดหน่อยอยู่ไหมมีนะคะมันจะออกแนวฉ่ำแต่ว่าไม่ได้ฉ่ำเปียกอะไม่ได้ฉ่ำเปียกขนาดตอนนั้นแต่ว่าเนี่ยเห็นปะคืองงไหมรองพื้นที่เราเคยใช้นะปัจจุบันแต่ก่อนที่อาจจะไม่ชอบเลยแต่พอกลับมาใช้อีกทีอาจจะเอ้ยเป็น my favorite ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือ รองพื้นเนี่ยมันถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกกับหน้ามันก็คือจะอยู่กับเราก็เหมือนผู้ชาย ถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกเวลามันก็คือของเราอะนะคืออยากจะเมาเรื่องเมียน้อยมากไม่ได้เมียน้อยพี่พี่หมีนะพี่หมีไม่ได้มีเมียน้อยคือพี่หมีไม่มีวันมีเมียน้อยหรอกเพราะว่าอะไรเงินก็ไม่ได้แบบเงินก็ไม่ได้อยู่กับเมียหรอกแต่ปั๊มรู้สึกว่า เขาใช้เงินอย่างแบบว่า แบบที่เราเขาไม่ได้บอกเราว่าใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าเรารู้ด้วยความแบบของว่าเขาซื้อของกินให้เรา เขาซื้อเขานู่นให้เรา มันจะแบบมันอยู่ในงบเงินเดือนของเขา ซึ่งมันคงไปหาเมียน้อยไม่ได้ หรือถ้าอยากมีก็เอาตามใจนะ ไม่ว่า ไม่ว่าแต่คือมึงคอขาดนะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้อยากเมาเรื่องเมียน้อยเดี๋ยวไปเมาคลิปหน้าดีกว่า แต่งตา อ่ะ คือรู้สึกแบบผิวสวยไหม ไม่ต้องลงไอ้นี่เลยคอนซีลเลอร์เลยใด ๆ คือแบบ อืม ดีแต่อาจจะอาบขาวหน่อยหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวไปลงแป้งอะไรนิดนงนิดหน่อยให้มันแบบเออพอดี แต่อาจจะไม่ลงแป้งนะ เพราะว่าปามรู้สึกว่าปามเป็นคนผิวแห้งไง ถ้าลงแป้งอาจจะเป็นคราบแต่ว่า โอเคค่ะทุกคนปามก็ไปแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคลุคนี้เฮ้ย มีความสวยมากชอบนะคะอ่าไม่ได้ลงแป้งเลยนะคะ เป็นแบบงานผิวที่สวยมากนะคะสำหรับ cushion บี บี ครีมของ jomeel นะคะ ว่าปามใช้แล้วแบบ เฮ้ยมันชอบเลยอ่ะปามไม่แน่ใจว่าคราวก่อนที่รีวิวไปเนี่ย บอกว่าชอบหรือไม่ชอบนะ ไม่แน่ใจจริงๆ แต่ณปัจจุบันณเวลานี้คือปลื้มชอบนะคะ เพราะหนึ่งเลยสำหรับผิวหน้าปาล์มเนี่ยปกปิดได้ค่อนข้างที่จะดีเลยอะ่ะปาล์มไม่ต้องไม่ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์แล้วปาล์มเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่มีรอยสิวอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีกระบ้าง รอยคล้ำใต้ตา ริ้วรอยเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอยแดงนิดนิดหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งมันถือว่าปกปิดไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับใบหน้านะคะ อืม คือแบบดีมากนะคะ ชอบมากเลยนะคะ เป็นงานผิวที่ปกปิดใช่ปะสบายหน้ามาก สบายหน้าแบบสบาย สบาย สบาย สบายแบบนี้เลยนะคะ แล้วสีเนี่ย ตอนแรกอาจจะดูขาวเนาะ แต่พอเซ็ตตัวไปแล้วมีการแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ขาวจนเกินไป ถือว่าโอเคเลยนะคะ เออ แปลกๆ อ๋อ ฉันลืมมาสคาร่าเนี่ยไม่เป็นไรเนาะโอ้ก็คือแบบว่าก็ยังสวยอยู่นะคะ ก็แล้วเป็นโทนเหลืองไม่ใช่แบบชมพูขาว ซึ่งคนไทยใช้ได้แน่นอนนะคะปามรู้สึกว่าปามชอบอะระหว่างวันเท่าที่ปามใช้นะคะ ตัวนี้คือติดทนมาก ถ้าใช้กับแป้งเขียวเนาะที่ปามบอกไปคือแป้งตัวเนี้ย จะติดทนมากแบบมากๆแบบมากๆอะเราเป็นคนผิวแห้ง แต่เป็นคนเหงื่อเยอะตัวเนี้ยเอาเหงื่อเราอยู่ ไม่ไหลไม่เยิ้มไม่ย้อยเลยสองตัวเนี้ยคู่กันแล้วแบบ คือเลิกงานสี่ทุ่มมามาส่องกระจกในห้องน้ำแล้วก็แบบ เอ๊ะ หน้ายังดีอยู่เลยทำไมหน้าฉันยังสวยอยู่เลยอะไรอย่างนี้จริง ๆ ไม่ได้โมเพราะมันไม่ได้เขาไม่ได้เป็นแบบสปอนเซอร์ฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องโมหรือถ้าเป็นสปอนเซอร์ฉันก็ไม่โมนะ คือแบบไม่โมเลยคือแบบเฮ้ยมันติดทนดี มันกันเหงื่อได้เลยเพราะว่าปาเป็นคนเหงื่อเยอะนะคะปาเป็นคนเหงื่อเยอะมาก เหงื่อไหลอยู่ตลอดเลย แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ลากเอาตัวรองพื้น บี บี Cushion เนี่ยหลุดออกไปแล้วแบบอุ้ยดีอ่ะคือสีดี เนื้อดี การปกปิดดี แต่ถ้าใครเป็นคนที่มีรอยเยอะๆเนี่ยงานปกปิดมันก็จะลักษณะอยู่ที่อ่า sheer to medium ไม่ถึงขนาด full coverage นะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าเสียดายตรงที่เขาไม่มีกันแดดนะคะ ฉันก็ใช้กันแดดเพิ่มเติม แต่ยังไงอากาศใช้แลนถึงแม้ว่าเราจะ work from home แต่ว่าเราก็อยู่กับจอโทรศัพท์ จอแท็บเล็ต จอคอมพิวเตอร์นะคะ ยังไงก็ต้องลงกันแดดด้วยนะคะเอาเป็นว่าปาล์มใช้ตัวนี้แล้วค่อนข้างที่จะปลื้มชื่นชอบมากๆ ไม่รู้ว่าจะยังพอหากันได้อยู่ไหมอ่ะทุกคนไป search ชื่อนะคะ เดี๋ยวมันจะให้ชื่อไว้นะคะ แล้วก็ไป search ที่แอปส้มแอปสายรุ้งแอปม่วงอะไรก็ไป search ดูกันได้เลยนะคะเอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee eight Twitter หรือ IG at Pamalee eight นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.